สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปิดโฆษณารวมถึงเรื่องราวต่างๆ ในแถบหน้าแรกของ Google ตัวนี้นะคะ ปกติแล้วถ้าเราเข้าไปที่หน้าหรือว่าที่แอปของ Google ใช่ไหมคะ ลองคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นโฆษณาหรือว่าข่าวต่างๆใช่ไหมคะ ที่เขาขึ้นมาให้เราตามที่เราเคยคลิกดูหรือว่าตามที่ประเภทที่เราสนใจอะค่ะ หน้าแรกเขาก็จะเป็นทั้งโฆษณาเป็นทั้งข่าวต่างๆ หากว่าเราต้องการที่จะนำพวกข่าวสารหรือว่าพวกโฆษณาต่างๆเนี่ยค่ะ ออกจากหน้าของแอป Google ตรงนี้ค่ะ อย่างแรกเลยใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่เพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาที่การตั้งค่านะคะ เลือกเลยค่ะ อ่า แล้วก็มาที่ทั่วไปค่ะ ให้คลิกตัวนี้ค่ะ หน้านี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Discover คุณจะพบเรื่องราวที่อยู่ในความสนใจของคุณในในแถบหน้าแรกของแอป อันนี้คือเราเปิดไว้ใช่ไหมคะ ดังนั้นข่าวสารแล้วก็โฆษณาต่างๆเมื่อกี้ค่ะ เขาก็เลยโชว์ขึ้นมา ก็ถ้าเราต้องการจะปิดก็คือให้มากดสวิตช์ปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็กด back ออกไปนะคะ กด back ออกไปนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าใหม่ก็ได้ค่ะ ให้ให้กดไปที่ปุ่ม Home หรือว่ากด back ออกไปนะคะ อ่า เราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ พวกโฆษณาหรือว่าข่าวสารต่างๆอะค่ะ เขาก็จะไม่ขึ้นมาให้เราแล้ว หรือว่าลองเปิดแอปใหม่นะคะ เปิดแอปใหม่นะคะ จะเห็นว่าจะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการรับข่าวสารจาก Google หรือว่าข้อมูลต่างๆที่เราสนใจค่ะ ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ใช้วิธีการเดิมเลยค่ะ มาที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ ตรงเพิ่มเติมเลือกตรงนี้ค่ะ มาที่การตั้งค่านะคะ ทั่วไปค่ะ แล้วก็มาหาคำว่า Discover มาเปิด Switch on นะคะ แล้วก็ back ออกไปนะคะ back ออกไปค่ะ back ออกไปนะคะ อ่า จะเห็นแล้วใช่ไหมคะ แอป Google เขาก็จะขึ้นข้อมูลข่าวสารต่างๆอะค่ะ มาให้เรา เดี๋ยวกดออกไปก่อนนะคะ แล้วลองมาเข้าแอป Google ใหม่อะค่ะ อ่า ข่าวสารเขาก็จะขึ้นมาให้เรา ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหรือว่าทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการที่ปิดหรือว่าเปิดข่าวสารหรือว่าโฆษณาในหน้า Google นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารจากช่องเราอะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ